วัวแต่วัวแต่เข้าได้เรียนนะวัวแต่วัวแต่เข้าได้เรียนนะวัวแต่วัวแต่เข้าได้เรียนนะ
ผมยังชอบดำแต่ว่าไอ้แดงแดง
อ่า
ผมยังชอบดำนะวัวชน ไอ้แดงแดง
อ่าลองนะลองนะลองอ่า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 ลอง
อ่ารองนะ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 รองในต่อในต่อนี่ ในต่อ
หก
ในต่อในต่อน้อง
หกลอง
เก้าต่อเก้าต่อเก้าต่อ
เก้าต่อนะเก้าต่อหกนะเก้าต่อหกนะเก้าต่อหกนะ
เก้าต่อนะเก้าต่อไม่จ่ายเก้าต่อแล้วตอนนี้
เก้าต่อหกนะ ไอ้เก้าหลักเคลียร์ไปที่หนึ่ง
เออไม่จ่ายแล้วเจ็ดต่อเจ็ดต่อต้องนับต่อแล้ว
เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ดต่อเมื่อดำนะเมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำ
เออดำแล้วไม่ดำไม่ดำเก้าต่อ
เมื่อดำนะเมื่อดำนะเมื่อดำนะ
หกต่อเลยหกต่อเลยนับต่อ
อ้า วเก้าวิ่งเก้าวิ่งดำได้มาเดียวนะ
เก้าวิ่งนะเก้าวิ่งเก้าวิ่ง
เก้าวิ่งนะดำได้มาเดียวนะเก้าวิ่งดำได้มาเดียว เก้าเอ๊ครับเก้ามาเน่นะเก้ามาเน่นะเก้าวิ่งดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะ
ไอ้ข้าวตัวที่นะถ้ามาที่กูแดกมั่วๆแล้วคิดราคา อืม
ไอ้ดำได้มาเดียวนะ
ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะ
ดำได้ใหม่เดียวนะดำได้ใหม่เดียว
ดำได้มาเดียวนะ
ดำได้ใหม่เดียวดำได้ใหม่เดียว
เอาไปด้วยนะทำมัวๆนะกูเหล็กมันมัวๆน้อยๆนะ นินลีลาเอกหรือว่าสุนกงนะนินลีลาเอกหรือสุนกงครับ
จัดเดิม
นินดำได้มาเดียวนะนินดำได้มาเดียวนะ
เออเข้าใจเลย
นินดำได้มาเดียวนะ
ตัวดำได้หมายเดียวดำได้หมายเดียวดำมาจากวัวชนดำได้หมายเดียวแต่ใจวัวมันวิ่งกันอยู่กันปลื้อนะสมาชิกนะแต่ให้ข้าใจว่าดำมันได้หมายเดียว
ดำได้มาเดียวนะ ดำได้มาเดียวนะ
ตัวดำตัวดำได้หมายเดียว เอาไปปะกันไหม ไปปะกันไหมเอาจิกตามลังกันแล้ว
หยิกดำลังอะไรนะหยิกดำลังอะไรนะ ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียว โอ้เอาเอาเข้าเรียบร้อยเลยนะ
คนละทิศคนละทางกันเลยจ้ะสมาชิก
ไปคนดิดคนตั้งอะไรครับดำไปตั้งเข้าไปตั้งนะ
วิ่งต่างได้กู
แต่ว่าดำได้มาเดียวนะแต่ดำได้มาเดียวนะ
แต่ที่วัวอย่างเจ็ดปูนี่มันเลย ไม่อยากปูหนึ่งแล้วเสร็จแล้วอย่างเร็ว
สองนาทีครับสองนาที
เอาไปรับยิกแล้ว
ดำยิงเลยดำเนี่ยดำชนะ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 นะนินลีลาเอกซึ่นน้องกงนะนินลีลาเอกซึ่นน้องกงของมินิวไก่โก้ในหัวมุดปาไม่ไปนะเป็นฝ่ายชนะนะเป็นฝ่ายชนะในเวลา
ชนะเลยแพ้ชนะเลย
สองนาทีครับสองนาทีสองนาที
กี่นาทีต้องนาทีตอน
สองนาทีครับสองนาทีสองนาที
ไปได้ไปแล้วนี่สัตว์ป่วยบุ้ม
วัวกูเล็กนี่คือนิน
แกผมไปได้เลย
นินลีลาเอกนะนินลีลาเอก
นินลีลาเองนะครับเป็นฝ่ายชนะนะนินลีลาเองเป็นฝ่ายชนะนะครับใช้เวลาสองนาทีนะ
ไอ้ซึโนกงนะซึโนกงเป็นฝ่ายชนะนะครับ จ่ายเวลาสองนาทีครับจ่ายเวลาสองนาทีเราว่ากูต่อไปนะเราว่ากูต่อไป